สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการระเบียงใต้ค่ะ บรรยากาศของการหนังเล่นกันนอตชานข่าวสั้นที่นาเลนนะคะ ผ่านทางทีวีดิจิตอลหมายเลข11ค่ะ แล้วก็ Facebook Live ค่ะ ที่ Facebook Fanpage NBT South และ Facebook Fanpage NBT NAKHON SI THAMMARAT V.2 ค่ะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 18 กรกฎาคม 2567 ค่ะ แน่นอนเรามาอัปเดตเรื่องราวความเคลื่อนไหวนะคะ เรื่องราวของภารกิจที่ทำเพื่อคนโคนกับอบจนครศรีธรรมราชพบประชาชนค่ะ เจอกันกับพี่ตู้คนดีคนเดิมค่ะจตุรงค์กุลพร้อมหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชสวัสดีค่ะพี่ตู้ค่ะ
สวัสดีครับน้องโบครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านทางพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชแล้วก็ที่ติดตามชมทาง
ค่ะ
NBT South นะครับทาง 14 จังหวัดภาคใต้ขณะนี้และก็ทั่วประเทศ
ค่ะ ค่ะ ทั่วประเทศ
นะครับตอนนี้ 5:30 เย็นๆ
ค่ะ
หนังบางคนก็กินข้าวเย็นกันแล้วก็ชมกันพลาง
อืมค่ะ
รายการที่ทางช่องที่เป็น NBT South ที่ดีที่สุดในทางใน1ใน14จังหวัดภาคใต้
อายแรงดีหลาว
<laughs> จากนครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะวันนี้18
ก็วันนี้ 18ครับ
อีก10วัน สำหรับพระราชพิธีนะคะในการแสดงออกถึงความจงรักภักดีของปวงชนชาวไทยปิตุคา
ครับ ครับ
28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ
เดือนแห่งมหามงคลกับพี่น้องชาวไทยทั้งหมดนะครับ
ใช่ค่ะงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นะคะช่วงนี้ก็เป็นการประชาสัมพันธ์ให้สวมใส่เสื้อสีเหลืองนะคะจะเป็นเสื้อจ้าสัญลักษณ์ก็ได้หรือว่าเสื้อผ้าที่มีอยู่แล้วนะคะโทนสีเหลืองโทนสีสว่างสว่างนะคะให้เรื่องอารามไปทางประเทศไทยค่ะพี่ตู้ค่ะ
ครับ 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 ครับในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งนะครับทางประเทศตอนนี้ก็รณรงค์กันนะครับให้ผู้บริหาร
ค่ะ ค่ะ
สมาชิกสภาเจ้าหน้าที่ข้าราชการนะครับพนักงานได้รวมกันสวมใส่เสื้อผ้าสีเหลืองนะครับอาจจะมีเมื่อที่น้องโบว่าอาจจะมีสัญลักษณ์นะครับเพื่อให้ความสะดวก
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นโทนสีเหลือง
ใช
นะครับแล้วก็วันอังคารจะเชิญชวน
่ ค่ะ
ใส่ชุดเครื่องแบบตามปกติ
ค่ะ
นะครับวันนี้น้องโบกับท่านนายกกนกพรเดโชนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะ
ก็ฝากขอกราบอภัยพี่น้องประชาชนแฟนคลับต่างหลายนะครับที่วันนี้ไม่ได้มารวมรายการด้วยตนเองนะครับภารกิจตั้งแต่เช้านะครับของนายกกนกพรและก็เชื่อว่าทุกอบจ.ทั้งประเทศนะครับผู้บริหาร
ค่ะ อืม
แม้แต่เจ้าหน้าที่เองนะครับก็แต่ละวันก็ภารกิจ
ค่ะ
ที่ต้องอยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน
อันนี้เร่งทึ่งตัวเองนะ
ทั้งหมดทั้งหมด
เพราะว่าพี่ตู้แม้ว่าจะมีภารกิจแน่นหน้าบันบือก็ยังให้เกียรติกับรายการระเบียงใต้ในการมาบอกเล่าข่าวสารกัน
ครับก็คือ ท่านนายกวันนี้ก็ได้มอบหมายมานะครับแล้วก็ได้ฝากข้อกราบอภัยที่ไม่ได้มาด้วยตนเองแต่เจ้าจังว่าเวลานะครับที่จะมาร่วมรายการด้วยตนเองในโอกาสต่อไปนะครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะเริ่มกันที่เรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะมีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ
ที่เข้าสู่ห่วงเวลาแล้วนะครับวันนี้ต้องกราบอภัยพี่น้องประชาชนและก็ผู้ที่ติดตามรายการโดยเฉพาะอบจ.นครประชาชนอยู่ประจำนะครับว่าวันนี้ข้อญาตว่า
ค่ะ
คัดข้อมาประกาศนะครับอาจจะเป็นภาพนิ่งทั้งหมด
อืม ค่ะ
นะครับที่ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับอย่าว่ากันเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะทำให้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ผมกลัวอย่างเดียวคือกลัวพ่อเองจะตัดออกจากพังรายการ
<laughs> ไม่ตัดพืชนี่หยุดไหวไม่เหล็กนึ่งเลยค่ะ
ครับ
อ่า
เมื่อเช้านี้นะครับตั้งแต่เช้าเลยนะครับประมาณ8 นาฬิกาท่านนายกน้องพรเดโชนะครับหรือว่านายกต้อยนะครับคนนครต่างจังหวัด ไม่รู้ว่านายกอบจ.ถ้าอีก13จังหวัดภาคใต้จะเรียกพันนี้หรือเปล่านะครับอ๋อแต่ว่าน่าจะไม่ได้เพราะว่าอบจ.นครนายกผู้หญิงคนเดียวทางจังหวัดส่วนมาจะเรียกแม่ต้อยแม่ต้อย
ค่ะ อืม อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
<laughs> เอาละครับวันนี้นะครับเข้าสู่ช่วงของเทศกาลห่วงเวลานะครับของ
วันอาสาฬหบูชา
วันอาสาฬบูชาและเข้าพรรษา
ค่ะ
นะครับทางประเทศก็มีกิจกรรมที่นครบ้านเรานะครับเรามีพระถือว่าเป็นเมือง
เมืองพระ
สำคัญเป็นเมืองหัวห้าทางพระพุทธศาสนานะครับจึงยิ่งใหญ่ทุกเทศกาลไม่ว่าจะเป็นอาสาฬหบูชาวิสาขบูชามาฆบูชานะครับและห่วงนี้นะครับอาสาฬหบูชานะครับทุกปีอบจ.นครศรีธรรมราชก็จะเข้าไปรวมสนับสนุนนะครับเปิดฤกษ์เลยวันนี้นะครับพิธีหล่อเทียนล้อมใจชาวนครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ มาฆบูชา ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้ท่านนายกต้อยนะครับก็น้องพรเดโช ก็ได้เข้าไปนำเจ้าหน้าที่อบจ.นะครับผู้บริหารได้เข้าไป ในพิธีรวมพิธีหล่อเทียนล้อมใจ
ค่ะ
นะครับชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งอบจ.นครศรีธรรมราชก็ให้การสนับสนุนมาตลอดนะครับในพิธีหล่อเทียนล้อมใจนะครับก็ประมาณ
ค่ะ อืม
200,000 บาทนะครับในการจัดพิธีนะครับวันนี้ก็จะมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธีนะครับแล้วก็ท่านนายกต้อยก็ได้เข้าไป
ค่ะ ค่ะ
รวมพิธีนะครับ
ค่ะ
พร้อมกับท่านปลัดอบจ.หัวหน้าส่วนราชการนะครับเจ้าหน้าที่นะครับรอที่ร่วมใจทุกปีนะครับจะมีความยิ่งใหญ่เลยจะเป็นการรวมใจนะครับของพี่น้องพุทธศาสนิกชน
ค่ะ
ทางจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็นักทุกห่วงเวลาของวันสำคัญตามพระพุทธศาสนานะครับ
ค่ะ
นครศรีธรรมราชเราก็จะเป็นเมืองท่องเที่ยว
อืม
คนก็จะมากราบพระธาตุนะครับมารวมเวียนเทียนนะครับอาสาฬหบูชาปีนี้นะครับอย่าลืมกันนะครับจะมีกิจกรรมต่างๆตลอดทั้งสัปดาห์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปิดท้ายที่พิธีเวียนเทียน
อืม
อาสาฬหบูชานะครับในวัน
ค่ะ
ในวันที่ 21 นะครับกรกฎาคมนี้นะครับ
<laughs> ค่ะ
ซึ่ง
ใช่ค่ะ
อบจ.ก็ให้การสนับสนุนในเรื่องของพิธีเวียนเทียนด้วยนะครับเชิญชวนกันมานะครับเชิญชวนกันมาชาวนครก็ถ้าสะดวกก็มารวมตัวมา
อืมก็เรียกได้ว่า
รวมใจกันที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารและก็วัดใกล้เคียงของในชุมชนบ้านทุกฐานทุกอำเภอนะครับพี่น้องชาวต่างจังหวัดนะครับอีก13จังหวัดภาคใต้แล้วก็ทั่วประเทศนะครับถ้ามีเวลาก็มากราบพระธาตุนครในช่วง
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม อ่ะ
อาสาฬหบูชานะครับ
ใช่ค่ะเชิญชวนไงคะเพราะว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่เรียกว่าเป็นหน่วยงานที่ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สืบสานประเพณีที่ดีงามของท้องถิ่นนะคะในการเข้าร่วมพิธีหล่อเทียนเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาอย่างที่พี่ตูบอกว่าทุกปีนะคะแล้วก็ภาพบรรยากาศที่เห็นเมื่อกี้ก็บริเวณของลานโพวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนั่นเองค่ะต่อกันที่ช่วงนี้เป็นช่วงของกีฬา
ครับ ทุกปีนะครับ ลานโพนะครับ วันนี้ตลอดทั้งวันนะครับวันนี้จะให้เห็นเป็น
ค่ะ
ตัวอย่างซึ่งท่านผู้ชมก็เห็นมาตลอดนะครับแต่ละวันท่านนายกต้อยคณะพลเดโชนะครับเดินทางแล้วก็ปฏิบัติภารกิจตั้งแต่เช้านะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ได้ รวมพิธีหล่อเทียนล้อมใจแล้วนะครับพอตอนสายนะครับประมาณ10
ค่ะ
โมงก็ไปเป็นประธานในการเปิดกีฬาเขาเรียกว่ากีฬา
กีฬาโรงเรียนบ้านปากชี
บ้านเชียนเกมนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนกีฬาประจำของโรงเรียนบ้านปากเชียนอยู่ตรงไหนน้องโบ
ค่ะ อยู่ตรงไหนอะอยู่ตำบลทองลำเจียกอำเภอเชียรใหญ
ครับอำเภอเชียนให่ญ่นะครับซึ่ง
ค่ะ
ท่านก็ท่านผู้ชมก็ถ้าเคย ผ่านแยกบ่อลอก็เลี้ยวเข้าตัวอำเภอเชียนใหญ่นะครับก็จะอยู่บริเวณก่อนถึงตลาดเชียนใหญ่นะครับเป็นโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ
ชั้นนำเป็นนะครับระดับมัธยมศึกษาของ อำเภอเชียนใหญ่นะครับซึ่งท่านนายกนพรนะครับให้ความสำคัญกับการศึกษาและกิจกรรมของทุกโรงเรียนในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้แม้จะที่ โรงเรียนบ้านปากเชียนอาจจะไม่ใช่กีฬาอำเภอ
ค่ะ
นะครับแต่ก็ ถือว่าน้องๆกีฬาอำเภอ นะครับและก็เยาวชนนะครับนักเรียนของโรงเรียนบ้านปากเชียนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นายกเทศมนตรีตำบลเชียนใหญ่นะครับนายกอบต.ทองลำเจียกท่านปลัดอาวุโส นะครับอำเภอเชียนใหญ่นะครับผู้บริหารของโรงเรียนบ้านปากเชียนและคณะผู้บริหาร
อืม
หลายๆโรงเรียนในอำเภอเชียนใหญ่นะครับก็ได้มารวมกันนำโมเดลภาพสวยงามของนักเรียนลูกๆด้านชาวเชียนใหญ่
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ซึ่ง
นะครับ
วัตถุประสงค์ก็หลักๆคือเป็นการพัฒนาศักยภาพด้านกีฬาของน้องๆนะพี่ตูนะปลูกฝังให้นักเรียนเนี่ยมีน้ำใจเป็นนักกีฬามีความรักสามัคคีในหมู่คณะและก็แน่นอนค่ะเป็นการรณรงค์ให้เยาวชนห่างไกลจากยาเสพติดเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนกับชุมชนนะคะโดยมีเรียกว่า
ครับ ครับ ครับ
ผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานกันเยอะแยะมากมายนะคะ มีทั้งขบวนพาเหรดสวยงามอลังการ
ครับ
น้องๆทุกคนนี่ไปด้วยสีหน้าที่อิ่มเอิบนะ
แต่ง
ขบวนพาเหรดก็สวยงาม
ตัวลุกขึ้นแต่งตัวตั้งแต่ตี 2 ตี 3 เมื่อคืนนะครับที่สำคัญวันนี้นะครับน้องโบที่มาเปิดฤกษ์ที่เชียนใหญ่นะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วนะครับสนามกีฬานั่นคือสนามกีฬาโรงเรียนบ้านปากเชียน
ตีสองตีสามค่ะ บางคนเดินไปรับไป ค่ะ อืม ค่ะ
และตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะมีกราฟิกย้ำย้อนอีกทีก็ได้นะครับจะเห็นสภาพสนามตอนนี้
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้อบจ.เตรียมพร้อมในการสร้างสนามกีฬาอำเภอเชียนใหญ่ที่นี่แหละครับที่สนามเรือนบ้านปากเชียนจุดนี้แหละครับก็ประมาณ36
ค่ะ อ๋อค่ะจุดนี้เลย ค่ะ
ล้าน
อื
นะครับที่วันนี้เปิดฤกษ์ที่เชียนใหญ่นะครับแล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับวันนี้อาจจะ
ม ค่ะ
ข่าวเรื่องสักนิดนึงนะครับว่าหมอสัปดาห์ที่แล้วก็มี
ค่ะ
บางท่านนะครับได้พูดออกสื่อว่า ท่านว่าอบจ.ไม่ได้ ให้อำเภอเชียนใหญ่มากเท่าใดนะครับไปกระจุกอยู่บางอำเภอนะครับวันนี้จะขออนุญาตนะครับว่าได้
อื ม อื ม
บอกถึงเรื่องราวของอำเภอเชียนใหญ่นะครับว่าท่านยกต้อยคณะพลเดโชและก็อบจ.NAKHON SI THAMMARAT นะครับได้ให้การสนับสนุนเชียนใหญ่มาตลอดตั้งแต่4 ปีที่ผ่านมานะครับก็ประมาณรวมกว่า62 ล้าน ก็คือทางซ่อมสร้างถนนนะครับทาง
อืม
เกรดบดอัดถนนทุกเส้นสายในทุกตำบลนะครับจะมีจุดขุดเจาะบ่อบาดาลไปทุกตำบลนะครับที่สำคัญคือการสนับสนุนการแข่งขันเรือเพรียว
ค่ะ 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 อื
ชิงถ้วยประธาน
มงานใหญ่เลย
ทุกๆปีที่ผ่านมานะครับงบประมาณจากอบจ. 1 ล้านบาท
ค่ะ
ท่านนายกต้อยเพิ่มให้เมื่อปีที่แล้ว3 ล้านบาทนะครับมีเรือต่างๆมาเพิ่มมาอย่างมากมายนะครับที่สำคัญนะครับมาวันนี้เราได้เห็นการแข่งขันกีฬาก็จะย้ำถึงการสนับสนุนในอำเภอเชียนใหญ่นะครับถึงการศึกษาในการกีฬานะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตลอดมาตั้งแต่ปี 64 ถึง 67 นะครับให้การสนับสนุนครูภาษาต่างประเทศกับโรงเรียนเชียนใหญ่งบประมาณ1,200,000
ค่ะ อืม ค่ะ
กว่าบาทนะครับให้กับโรงเรียนวัดบอลอโรงเรียนวิเชียรประชาสรรค์
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ให้วงโยธวาทิตโรงเรียนเชียนใหญ่งบประมาณ1,500,000 บาท
ค่ะ
นะครับโรงเรียนบ้านบางพระโรงเรียนบ้านปากเชียนนะครับแล้วก็ห้องเรียนอัจฉริยะที่โรงเรียนธัญวดีศึกษาอันนี้เราเคยมาแลกกันในรายการด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับในปี 2568 นะครับของเชียนใหญ่ ส่วนมากจะเป็นเรื่องการศึกษาทั้งสิ้นนะครับดินแดนแห่งการเรียนรู้
ค่ะ ค่ะ
นะครับให้ จ้างครูภาษาต่างประเทศให้กับโรงเรียนวัดสระแก้วให้วงโยธวาทิตกับโรงเรียนชุมชนวัดท่าลิพงศ์
ค่ะ
ให้โรงเรียนวัดแดงนะครับแล้วก็ให้เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีจัดการเรียนการศึกษาให้กับโรงเรียนวัดบ่อลอโรงเรียนวัดสะโพโรงเรียนวิเชียรประชาสรรค์นะครับที่สำคัญก็คือท่านผู้ชมได้เห็นแล้วนะครับสนามโรงเรียนบ้านปากเชียน
อืม ค่ะ มาปักเชียนค่ะ
ตอนนี้อบจ.พร้อมแล้วเตรียมสร้างแล้วนะครับ
อื
สนามกีฬาอำเภอเชียนใหญ่นะครับ
ม ค่ะ ก็เป็นการเมื่อกวายตอกย้ำนะเรื่องราวของการทุ่มเทให้กับทุกๆพื้นที่ทุกๆอำเภอนะคะการยกตัวอย่างของอำเภอเชียรใหญ่อีกไม่นานเกินรอนะสำหรับสนามกีฬามาตรฐาน
ตอกย้ำ <laughs> ครับ ไม่น่าเกินรอ ครับ
จากอบจ.NAKHON SI THAMMARAT ค่ะยังต่อด้วยเรื่องกีฬากันเลยค่ะพี่ตู้ค่ะปากเพรเกมก็มีการเปิดกันเรียกว่า
ปากแพรเกมนะครับปากแพรเกมนี่เป็น อำเภอปากพนังนะครับที่ตำบลปากแพรกนะครับปากแพรเกมนี่นะครับน้องโบอำเภอปากพนังเข้าไม่มีการจัดการแข่งขันกีฬาอำเภอแต่ว่าปากแพรเกมนี่ก็เทียบข่าวกับกีฬาอำเภอนะครับนายกต้อยให้ความสำคัญนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ก็ได้ไปเป็นประธานในการเปิดนะครับเพราะปากแพรเกม อำเภอปากพนังจะเป็นกีฬาปากแพรเกมเหมือนจะเป็นลักษณะ อำเภอเดียวนะครับที่
อืม
เป็นการร่วมมือกันของทุก องค์กรท้องถิ่น
ค่ะ
นะครับเทศบาลเมืองปากพนัง เทศบาลทุกเทศบาลในปากพนังนะครับอบต.ทุกอบต.โดยมีหัวเรือใหญ่ก็คือท่านโสภาแปลกจีนนะครับอันนี้เป็นนายกอบต.ปากแพรกนะครับประธานชมรม
ค่ะ ค่ะ
องค์กรท้องถิ่นปากพนังนะครับเมื่อวานนี้นะครับและก็เป็นความร่วมมือของทุกโรงเรียนนะครับในอำเภอปากพนังไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนปากพนังโรงเรียนสตรีปากพนังนะครับโรงเรียน
ค่ะ อืม
ระดับกลางระดับเล็กทุกโรงเรียนทางมัธยมทางประถมนะครับเมื่อสักครู่จะเห็นว่ามีท่านนายอำเภอไปร่วมด้วยนะครับท่าน
ค่ะ อืม
กิติพงษ์รองเดชเมื่อวานนี้นะครับด้านหลายหน่วยงานในปากพนังได้ร่วมมือกัน นะครับนี่เป็นกีฬาที่ปากพนังนะครับแล้วก็สนามกีฬาอำเภอปากพนังก็เหมือนกับที่เชียรใหญ่
ค่ะ อืม ค่ะ
อบจ.เตรียมสร้างแล้วนะครับตอนนี้พร้อมทุกอย่างแล้วก็เตรียมสร้างแล้วนะครับ
อา ค่ะ
บริเวณหน้าอำเภอปากพนัง
ค่ะ
นะครับต่อไปนี้ ปีหน้า2 ปีหน้านะครับปากพนังเชียรใหญ่ นักกีฬาจะขึ้น พี่น้องชาวปากพนังชาวเชียรใหญ่ในการตอนเย็นๆการจะได้เหมือนกับชาวชะอวดนะครับที่โรงเรียนชะอวดนะครับจะได้ไปออกกำลังกายลู่วิ่งมาตรฐานนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ สนามกีฬานี่นอกจากเรื่องราวของการส่งเสริมสุขภาพแล้วเรื่องราวของสภาพจิตใจนะคะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นการรวมกันเหมือนครอบครัวได้ใช้เวลารวมกันนะสนามกีฬานะคะเดี๋ยวส่งเสริมหลายๆด้านเลยนะคะอ่ะถึงท่านนายกอบจของเราก็ให้ความสำคัญมาโดยตลอดนะคะแล้วก็มีนโยบายวางไว้เลยว่าจะทำให้ครบทุกๆอำเภออ่า
ครับ สภาพจิตใจสุขภาพ ครับ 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 ทุกอำเภอนะครับ 4 ปีนี้ได้แล้ว10 อำเภอ
ค่ะ ค่ะ
10 อำเภอนี้หมายถึงสนามกีฬาอำเภอ
ค่ะ
ยังไม่นับที่เซตไว้ก่อนแล้วไม่ว่าจะเป็นสนามกีฬากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะ
สนามกีฬารอมพิบูลนะครับ
ค่ะ อืมทีนี้มาเรื่องของงบประมาณ
งบประมาณ
มีการประชุมกันด้วยใช่ไหมคะสำหรับสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชมีการเปิดประชุมสมัยวิสามัญสมัยที่1ประจำปี 2567กันแล้ว
ครับ นี่แหละจะย้อนไปนิดนึงครับย้อนไปวันที่15นิดนึง
ค่ะ
นะครับก่อนวัน
หวยออก
หวยออก <laughs> ตอนนี้นะครับงบประมาณประจำปีงบประมาณข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ก่อนวันหวยออก ค่ะ
2568 ของอบจนครศรีธรรมราชนะครับได้รับความเห็นชอบจากสภาอบจแล้วนะครับในวาระที่1นะครับ
ค่ะ ค่ะ
1,200 กว่าล้านบาท
อื
นะครับเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ม ค่ะ
สภาอบจนครศรีธรรมราชนะครับโดยนำโดยท่านประธานวชิระถาวรพราหมณ์ซึ่งเป็นสจเขตอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับโดยการเสนอข้อบัญญัตินะครับโดยท่านนายกต้อยกนพเดโชนะครับและก็สภาก็ให้ความเห็นชอบเป็นเอกฉันท์นะครับทั้งหมดเห็นชอบนะครับที่จะรับข้อบัญญัติก็คืองบประมาณที่จะใช้จ่ายในปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2568 นะครับ
ค่ะ
ปีงบประมาณก็คือตั้งเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมปีนี้นะครับไปจนตุลาคม
ค่ะ ใช่ค่ะ
สิ้นกันยาปีหน้า
อื
นะครับ
มก็มีหลายๆโครงการนะคะที่ว่ารองรับตัวงบประมาณนี้โดยส่วนมากเลยก็จะเป็นเรื่องราวของการคมนาคมความสะดวกสบายอืม
ครับ ทุกด้าน นี่แหละครับที่ เมื่อกี้ที่ผมแรงถึงปี68ก็คือนี่แหละหนึ่งในข้อบัญญัติหนึ่งข้อบัญญัติที่ได้รับความเห็นชอบเมื่อวันที่15ที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถนนหนทางต่างๆนะครับการซ่อมสร้างโครงสร้างพื้นฐานนะครับการศึกษาการกีฬานะครับที่สำคัญและก็ที่สำคัญก็คือเรื่องสุขภาพของประชาชน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับในเรื่องของการ ดูแลนะครับและก็รพสต ทุกแห่งในสังกัดของอบจนครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ ค่ะก็เรียกว่าวางไว้แล้วนะสำหรับงบประมาณของปีหน้าไม่ต้องว่างเวิร์ดนะ
วางไว้แล้ว ครับ ครับ
ทีนี้ย้อนกลับมาเรื่องราวของกีฬากันลาวไปเคขนอมเกมกันค่ะพี่ตู้
ขนมเกมนะครับวันนี้ยกตัววันนี้กีฬาที่นำมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นจะมี จะถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับเพราะว่าทุกแห่ง
ค่ะ
ก็คือสถานที่ ที่จะเป็นการสร้างสนามกีฬาอำเภอเกือบทั้งหมดนะครับอย่างเช่นขนมเกมนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขนมเกมที่เพิ่งแข่งขันกีฬาอำเภอขนอมนะครับเมื่อ วันที่16ที่ผ่านมานะครับวันเบอร์ออกพอดีนะครับ
ค่ะ อืม
ก็มีการแข่งขันกีฬาขนมเกมโดยท่านนายกต้อยกนกพลเดโชได้ไปเป็นประธานในการเปิดโดยตนเองนะครับมีท่านนายอำเภอขนอมนะครับมีประธานกองทุนไฟฟ้าขนอมนะครับสจพงศกรชูพันธ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คณะนายกเทศมนตรีตำบลขนอมนายกอบตควนทองทองเนียนนะครับก็ได้เข้าไปรวมกันหมดนะครับและก็พี่น้องประชาชนชาวขนอม
ค่ะ
เกือบทั้งหมดนะครับขนอมใหญ่มากๆครับเมื่อทานว่าสัปดาห์ก่อนนู้นหนองบัวได้เห็นที่ชว่างนะครับขนอมก็พอๆกับชว่างเลยนะครับแม้ว่าจะมีเพียง3ตำบล
อืม ค่ะ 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 อื
นะครับหรือว่า4องค์กรท้องถิ่นนะครับแล้วก็โรงเรียนทุกโรงเรียนให้ความร่วมมือกันทุกโรงเรียนนะครับที่สำคัญก็ย้ำกันเหมือนกับที่เชียนใหญ่
ม ค่ะ
นี่คือสนามโรงเรียนชุมชนบ้านบางโนด
ค่ะ
อยู่ในตำบลขนอม
อื
นะครับ
มทัศนวิสัยรอบข้างดีมากเลยนะมีภูเขาอืม
ท่าน บรรยากาศมีภูเขาและกำลังภูเขาคือทะเล
ค่ะ
นะครับถ้าน้องโบไปเคยไปขนอมส่วนมากก็จะไปมุงไปทะเลเลยไม่ได้ไปเที่ยวเข้าไม่ได้ไปเที่ยวอยู่บรรยากาศลักษณะพันนีนะครับ
ใช่ค่ะ อืม
สนามแห่งนี้นะครับอบจนครศรีธรรมราชโดยท่านนายกต้อยกนพเดโชได้เตรียมสร้าง
ค่ะ
สนามเป็นสนามกีฬาเพื่อให้กับชาวขนอมนะครับก็ประมาณ36
ค่ะ
ล้านบาทเหมือนกันนะคืรับ
อ ม
ตอนนี้เราเห็นรูนี่เป็นรูดินนะครับตอนนี้ยังเป็นรูดิน
ค่ะ
รูลูกรังอันนี้ทางโรงเรียนชุมชนบ้านบางโน้นและก็เครือข่ายของสถานศึกษาในขนอมเขาได้ช่วยกันตกแต่งสถานที่นะครับ
ค่ะ
ต่อไป ไม่อีกไม่เกินปีหน้าเราจะเห็นสภาพของรูจะเป็นรูอย่างสังเคราะห์
อืม ค่ะ
สนามฟุตบอลแบบสนามกีฬากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวก็การปรับปรุงต่อไปก็ค่อยว่ากันแล้ว
ค่ะ
นะครับ
อย่างอยู่กันที่ขนอมปิตุคาก็บอกว่าเรื่องนี้ชาวบ้านรอกันมาเป็นเวลา50
ขนอม
ปีแล้วสำหรับการก่อสร้างถนนสายคลองวังศาลาต้นไส้50
50 ปีนะครับ ครับ
ปีเกิดขึ้นแล้วในวันนี้
ท่าน นายกต้อยนะครับท่านกนพเดโชเวลาไปไหนไม่ว่าจะเป็น ไปกิจกรรมอื่นเช่นว่าพอไปกิจกรรมกีฬาเสร็จนะครับก็จะไม่รีบกลับ
ค่ะ อืมแวะเลก่อน
จะตรวจสอบดูว่าในพื้นที่ตรงนี้โครงสร้างพื้นฐาน
ค่ะ
ได้ทำอะไรอยู่บ้างนะครับที่ขนอมนะครับคณะ
ค่ะ
นักนายกต้อยหลังจากเสร็จจากการเปิดกีฬาขนอมเสร็จนะครับก็ได้เข้าไป
ค่ะ
ตรวจติดตามนะครับการ นี่เป็นขั้นตอนการเพียงเริ่มสร้างนะครับเริ่มปรับปรุงเริ่มกรีดนะครับแล้วก็จะทำเป็นถนนคอนกรีต
เริ่มต้นเท่านั้น ค่ะ อืม
ต่อไป
ตัวนี้เป็นโครงการเกินศักยภาพด้วยนะคะอืม
นะครับ ครับเป็นโครงการเกิดฉบับที่ เทศบาลตำบลควนทองนะครับ
ค่ะ
อบต.ควนทองนะครับได้
ค่ะ
ร้องข้อมานะครับโดยท่านนายกอบต.ควนทองท่านสราวุธแพรลือนะครับเป็นถนนสายคลองวังศาลาต้นไทร
ค่ะ ค่ะ
นะครับอยู่ในเขตหมู่8ตำบลควนทองอำเภอขนอมนะครับยาวกว่า2 กิโลเมตรนะครับ
ค่ะ ส่งโลค่ะ
น้องโบสังเกตว่า แต่ละแห่งนะครับที่ไม่ว่าท่านนายกตอนท่านนายกต้อยจะมารวมรายการด้วยตนเองหรือว่าพีมารวมนะครับจะเห็นสภาพถนนต่างๆนะครับ
ค่ะ
สองข้างทางของแต่ละพื้นที่ของบ้านเรานะครับเราอาจจะดูว่า ครัวเรือนพี่น้องประชาชนอาจจะไม่ติดถนนมากมายแต่ว่าพื้นที่ทั้งหมดเกือบทุกอำเภอลักษณะพื้นที่ด้านข้างนอกๆจะเป็นพื้นที่ของ
อื ม
พืชผัก ผลไม้
อืมค่ะ
สวนนะครับยางพารา
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าแปลงเกษตรต่างๆนะครับซึ่งพี่น้องประชาชนจะเข้าจากเส้นทางเหล่านี้ในการเข้าไปขนส่ง
ค่ะ อืมค่ะ
ผลผลิตนะครับ ขนอมนะครับขนอม หลายคนอาจจะไม่รู้หรือว่ามีแต่ทะเลนะครับแต่บริเวณตำบลควนทองหรือตำบลทองเนียน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะมีสวนมากมายนะครับสวนทุเรียน
อืม ค่ะ
สวนมังคุดนะครับสวนขนุน
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็พืชผักเกษตรกรรมมากมายนะครับมะพร้าวนี่มีอยู่แล้ว
อื แสดงว่าถนนนี้ก็เอื้อทางเรื่องราวของสัญจรคมนาคม
<laughs> ปั๊มน้ำมัน นะครับ
และก็เรื่องราวของการเกษตรในการที่จะเคลื่อนย้ายผลผลิตทางการเกษตรออกสู่ตลาดนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้มาปิดท้ายวันนี้ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากอีเน้นย้ำใช้ค่ะสำหรับเรื่องราวของอบจ NAKHON SI THAMMARAT ทำแล้วให้คุณโคนค่ะเน้นย้ำกันแล้วทำอะไรไปแล้วมั่งพี่ตู
เวลาแค่หมดแล้ว ครับ ครับ เน้นย้ำกันแล้วนะครับที่ว่าย้ำกันทุกสัปดาห์นะครับพี่น้องประชาชนก็ท่านผู้ชมก็ได้เห็นอยู่บ่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ย้ำเรื่อง ผลงานที่ได้ทำจากจังหวัดนครศรีธรรมราชตลอด4 ปีที่ผ่านมานะครับโดยท่านนายกกนพลเดโชนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในการซ่อมสร้างถนนกว่า392 สาย
ค่ะ
อันนี้ไม่นับพวกถนนในพื้นที่หมู่บ้านต่างๆที่ข้อเคยจากอบจเข้าไปกรีดบนอัดนะครับถ้านับแล้วก็ประมาณเกือบ500 นะครับการสะพานก็ได้สร้างไปแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ 64 แห่ง
64 แห่งนะครับให้วงโยธวาทิตให้กับโรงเรียนที่เราได้แล่งกันตัวอย่างเมื่อตอนต้นรายการนะครับ
ค่ะ ค่ะ 61โรงเรียน
ไม่ ทางวงโยธวาทิตทางห้องเรียนอัจฉริยะนะครับแล้วก็ครูภาษาต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
นะครับการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับทุกอำเภอในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ
การให้การพัฒนารพสตในสังกัด 48 แห่งนะครับ
ค่ะ
ทางจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ไทยโอนมาสังกัดอบจนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรามีกองทุนฟื้นฟูนะครับในการช่วยเหลือ
ค่ะ
ผู้พิการนะครับผู้ด้อยโอกาสซึ่งขณะนี้ท่านนายกต้อยนะครับและก็อบจนครศรีธรรมราชได้อนุมัติงบประมาณของเงินกองทุนฟื้นฟูช่วยเหลือ
ค่ะ
คนด้อยโอกาสก็คือการไปซื้ออุปกรณ์สร้างบ้านให้กับคนพิการนะครับตอนนี้ได้อนุมัติแล้วประมาณ50กว่าลังนะครับลังหนึ่งก็ตามสภาพจริงๆนะครับลังประมาณการอนุมัติให้ประมาณ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
25,000 บาทบ้างนะครับหมื่นกว่าบาทบ้างเอาตามสภาพจริง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เรียกว่าเป็นการดำเนินงานภายใต้นโยบายและเป้าหมายในการพัฒนา7ด้านหลัก
7 ด้านลัก
เพื่อคนนครศรีธรรมราชค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามภารกิจความเคลื่อนไหวนโยบายสำคัญต่างๆขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ค่ะผ่านทางเว็บไซต์
ครับ
www.nakhonsi.go.th นะคะหรือว่าผ่านทาง Facebook Fanpage ค่ะมีช่องแฟนเพจของหน่วยงานด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นอบจ.นครศรีธรรมราชหรือว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชอีแหละเพจชื่อย่อหรือว่าเพจชื่อเต็มก็ได้ค่ะพี่ตู
ครับ ครับน้องโบจำได้ดีว่าพี่หลา
<laughs> แสดงอายุคลุกคลีข้างในไม่ค่อยต้องเปิดเพจแล้วนะ
<laughs> แล้ว <laughs> ก็อย่าลืมนะครับเพจกนพเดโชนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับติดตามได้กันตลอดทุกวันทุกเวลานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ มีอะไรให้เลยทุกวันนะคะ
ให้แลได้ทุกเวลาเลยครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วพี่ตู้ค่ะ
<laughs> เสียดาย
เสียดายค่ะไปเคารพธงชาติกันต่อวันนะวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะน้องโบอุมาพรอัมพาสุวรรณแล้วก็พี่ตู้จตุรงค์กุลพร้อมต้องขอลาไปพร้อมกันสวัสดีค่ะ
<laughs> ครับ